วันนี้เราพามาชมบ้านที่มีความเป็น standard ของการที่เป็นบ้านเดี่ยวสูงมากครับ เพราะถ้าพูดถึงมาตรฐานของบ้านเดี่ยวนั้นเป็นแบบใด หลังนี้คือตรงตามตำราทุกประการ ซึ่ง Bangkok Asset ได้ทำการรีโนเวทใหม่ให้ทันสมัยแล้วด้วย ที่นี่คือลภาวัน สิบห้า ราชพฤกษ์ สำหรับหลังนี้เป็นบ้านเดี่ยวรีโนเวทใหม่ให้ออกมาดู modern ครับโดยฟังก์ชันจะมี สอง ชั้น สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ เนื้อที่ ห้าสิบจุดห้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สองร้อยสอง ตารางเมตร เป็นบ้านหันทิศเหนือ ซึ่งจุดเด่นมากๆคงเป็นเรื่องของความโปร่งบริเวณหลังบ้านครับ เนื่องจากหลังบ้านจะเป็นทิศใต้ ทำให้ลมเข้าได้แบบเต็มๆ บ้านก็จะไม่ร้อนครับ หลังนี้สามารถจอดรถได้สองคันแบบในร่มครับ ส่วนพื้นใช้เป็นทรายล้าง ซึ่งเล่นลวดลายให้ดูสวยงามที่สำคัญคือพื้นชนิดนี้ไม่ลื่นด้วยครับ และบริเวณรอบๆบ้านก็จะมีพื้นที่ที่สามารถปูหญ้าให้บ้านร่มรื่นขึ้นได้ โดยฝั่งที่จอดรถจะติดตั้งก๊อกน้ำไว้ให้ ก็สามารถล้างรถในบ้านได้เลยครับ สามารถเข้าในตัวบ้านได้สองทางครับ โดยเข้าจากที่จอดรถได้ หรือเข้าจากทางเข้าหลักก็ได้ พอเข้ามาส่วนแรกจะเป็นโซน living สามารถนั่งเล่นพักผ่อนกันที่โซนนี้ โดยผนังฝั่งที่ไว้วางทีวี ก็สามารถนำชั้นวางขนาดกว้างมาตั้งได้เลยครับ และมุมด้านในค่อยจัดเป็นมุมทานข้าวได้ โดยจะได้ความโปร่งเวลาเปิดหน้าต่างรับลมด้วยครับ ถัดมาจะเป็นห้องน้ำชั้นแรกครับ ลักษณะคือสุขภัณฑ์จะอยู่ฝั่งเดียวกันทั้งหมด และยังดูมีสเปซการใช้งานที่คล่องตัวด้วย และที่ชอบคือลักษณะของช่องระบายอากาศ ก็เป็นทรงที่ดูเก๋ๆเหมือนกันครับ มาดูห้องครัวกันบ้างครับ ถือเป็นครัวที่กว้างนะครับ ถ้าเทียบกับบ้านในไซส์ ห้าสิบ ตารางวา ตรงกลางสามารถตั้งไอแลนด์ได้เลย ห้องนี้มีเคาน์เตอร์มาให้แล้ว พร้อมปูกระเบื้องผนังไว้ให้ สามารถทำความสะอาดได้ง่าย อีกอย่างคือช่องหน้าต่างมีหลายจุดด้วยครับ เปิดจากครัวออกมาจะเป็นลานซักล้าง สามารถตั้งเครื่องซักผ้าที่จุดนี้ได้ โดยทำไว้ให้ทั้งโซนที่ปูกระเบื้องกับโซนพื้นคอนกรีต และเป็นโซนที่โปร่งที่สุดของบ้านเลยครับ ซึ่งส่วนของระบบประปาระบบสุขาภิบาลจะอยู่ที่ใต้โซนนี้ และหลังนี้เราทำการปรับปรุงให้ใหม่ด้วยครับ ขึ้นมาดูชั้น สอง กันครับ ชั้นนี้จะเปลี่ยนเป็นพื้นไม้ลามิเนต ซึ่งสัมผัสการเดินจะได้ feeling แบบธรรมชาติ เหมาะกับโซนที่เอาไว้พักผ่อนโดยเฉพาะครับ Master Bedroom ที่นี่มีขนาด ยี่สิบเอ็ด ตารางเมตร สามารถตั้งเตียง king size ได้ครับ พื้นที่ใช้งานถือว่าเยอะใช้ได้เลย ส่วนความโปร่งก็มีหน้าต่างมาให้หลายจุด แล้วก็มีโซนระเบียงด้วย แถมมุมด้านในยังมีมุมไว้ให้จัด Walk-in Closet ได้เช่นกัน และห้องนี้มีห้องน้ำในตัวครับ ภายในก็มีสุขภัณฑ์มาให้ครบ ส่วนการตกแต่งจะเน้นเป็นธีมหินอ่อนสไตล์เดียวกันทุกห้องเลยครับ ห้องนอนที่ สอง จะอยู่ฝั่งหน้าบ้านครับ มีขนาด สิบสอง ตารางเมตร โดยห้องนี้มีระเบียงขนาดกว้างไว้ออกไปรีแลกซ์ได้ ส่วนห้องนอนที่ สาม จะอยู่ทิศหลังบ้าน โดยเป็นห้องขนาด สิบจุดห้า ตารางเมตรครับ และ สอง ห้องนี้ใช้ห้องน้ำร่วมกันที่โถงทางเดินครับ โครงการลภาวัน สิบห้า ตั้งอยู่บนถนนราชพฤกษ์ สามารถเข้าออกหลักๆได้ สอง เส้นทางคือ ถ้าคุณมาจากรัตนาธิเบศร์ให้วิ่งเข้าราชพฤกษ์ ขามุ่งหน้าไปถนนชัยพฤกษ์ครับ ขับตรงมาเรื่อยๆ จุดสังเกตคือสัมมากรเพลสครับ และขับตรงมาอีก หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตร ก็จะถึงหน้าโครงการ หรือจะเข้าจากถนนชัยพฤกษ์ เข้าซอยโยธาธิการมาแค่ ห้าร้อย เมตร ก็จะถึงทางเข้าที่เป็นหลังโครงการครับ ส่วนเรื่องการเดินทางที่นี่สามารถเชื่อมต่อได้ทั้งถนนกาญจนาภิเษกและไปห้าแยกปากเกร็ด เพื่อเชื่อมต่อแจ้งวัฒนะได้เช่นกัน และแหล่งช้อปปิ้งใกล้ๆ ก็จะมีโฮมโปรชัยพฤกษ์ อินเด็กซ์ชัยพฤกษ์ และชิครีพับบิก เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับบ้านหลังนี้ ความเป็น standard ของบ้านเดี่ยว มันเลยไม่ทำให้รู้สึกว่าถูกจำกัด โดยอยู่บนทำเลที่เชื่อมต่อโซนหลักๆได้ง่าย และตัวบ้านก็รีโนเวทใหม่ ทำให้ใหม่ไปยันระบบต่างๆภายในบ้านด้วย มาในเรทราคา สี่ ล้านกลางๆเท่านั้นครับ ท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อเข้ามาหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ description ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ
รับชมผลงานของเราแล้ว อย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ